นี่นะครับ วันนี้พามากินตำนานความแซ่บของระยองนะครับร้านสวนอีสานนะครับนี่วันนี้จัดมาห้าเมนูมีต้มเนื้อใส่ไข่ลาบเป็ดเนื้อแดดเดียว แล้วก็ลิ้นย่างนะครับ แล้วก็ยำหอย บอกเลยซิ่งซิ่งทุกเมนูทีเด็ดเลยนี่ ดูต้มเนื้อมาแบบร้อนๆเลยนี่โอ้โหนี่ต้มเนื้อใส่ไข่นะครับดู ตีไข่แตกเลยเนี่ย ชิมก่อน โอ้ย อืม ตักก่อนเลยต้มเนื้อใส่ไข่ โอ้ยน่ากินจ้ะอืม โอ้ดู ร้อนๆเลย โอ้ย สร้างแน่นอน ที่ร้านมีเมนูให้เลือกมากมายเลยนะครับ อืม มีจัดมาหาเมนูเนี่ย ทีเด็ดของร้านเลยนี่ เนื้อแดดเดียวบอกเลยทีเด็ดมาต้องสั่ง อืมโหอร่อย อืม อืม ลาบเป็ด อืม ทีเด็ดเลย อืม อร่อย อืม อืม ปิ้งย่าง อืม อืมโคตรดี นี่ยำหอย แครง อร่อยนะรสชาติจัดจ้านบอกเลยความอร่อย อืม โคตรอร่อย นี่ และเมนูที่ร้านก็มีให้เลือกสั่งมากมายเลยนะครับจะกินแล้วก็สั่งได้เลยว่างๆมากินมาชิมกันดูนะครับพิกัดร้านจะอยู่ถนนเส้นราษฎร์บำรุงที่จะขึ้นตัวเมืองนะครับสายล่างเดี๋ยวปักแมปไว้ให้ว่างๆมากินมาชิมกันดูบอกเลยเลย